เลี้ยงเหล้าผู้ล่วงลับในวันข้าวสาก คำเตือนไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้นหากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคย และคลิปนี้ผู้เราทำพิธีในวันที่เป็นวันข้าวสากนะก็เหมือนไปวัดไปวาไป ภาษาอีสานเรียกว่าใหญ่ข้าวสากนะครับวันนี้นะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องราวจากตำราแต่ว่าเป็นพิธีการของบรรพบุรุษของผู้เล่าเอง หากท่านใดไม่เคยทำหรือเคยทำแต่อาจจะมีความแตกต่างอันนี้ก็ขอยกประเด็นเอาไว้อีกมุมนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่สืบทอดกันมาเฉพาะในกลุ่มคนนะสำหรับของ ผู้เราโดยบรรพบุรุษเขาทำกันมาแบบนี้แหละประมาณนี้นะครับไม่ได้ทำทุกครั้งไม่ได้ทำทุกวัน และก็ไม่ได้ทำทุกโอกาสนะอันนี้ต้องเข้าใจเนาะเราต้องแยกแยะกันก่อนแต่ก็ไม่ได้ห้ามว่าจะทำตอนไหนยังไงอันนี้ก็ไม่ได้ระบุนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อที่สัมผัสกันเอง เมื่อเช้าก็ได้มีโอกาสเข้าวัดทำบุญ นำข้าวสากหรือกระยาสารทเนี่ยไป ไปวัดไปวามีห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่ จัดเครื่องครบสูตรก็ว่ากันไปตามวาระตามพิธีกรรมของวัดวาแต่ละท้องถิ่น ต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละวัดแต่ละพื้นที่นั้นเขาก็วิธีปฏิบัติก็ค่อนข้างที่จะแต่ละวัดแต่ละท้องถิ่นก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้างอันนี้ก็ต้องขออภัยเนาะ จะไม่เหมือนกันเสียทั้งหมดนะถึงแม้จะเป็นอีสานเหมือนกันแต่ มันอาจจะมีความคล้ายคลึงมันอาจจะมีข้อแตกต่างอยู่ เราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ พอตกเย็น หลังหกโมงเย็นช่วงที่เราว่าง แล้วแต่โอกาสตามสะดวกของเรานั่นแหละผู้เราก็จะเลี้ยงเหล้าผู้ล่วงลับที่จากไปทุกคนก็อาจจะมีโอกาสบ่อยครั้งก็บางทีก็จะเตรียมกับแกล้มด้วยบางทีก็จะมีข้าวด้วย บางครั้งก็ไม่มีนะมีแต่เหล้าเพียวๆหรือแอลกอฮอล์เพียวๆเนี่ยอย่างเดียว แต่อย่างหนึ่งที่ไม่เคยขาดคือก็ต้อง จุดธูปหนึ่งดอก นะลักษณะก็คือหามุมว่าง ห่างจากผู้คนมากหน่อยก็คือค่อนข้างเงียบนะในพื้นที่ของเรานั่นแหละ เตรียมทุกอย่างให้พร้อมเสร็จสรรพนะในพื้นที่ของเราเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นที่โล่งด้วยก็ยิ่งดีนะ เตรียมของทุกอย่างไว้เสร็จสรรพเลือกมุมได้แล้วก็ให้จุดธูปหนึ่งดอกปักที่พื้นดิน อย่างเดียวนะอันนี้คือจะจุดธูปอย่างเดียวนะเทียนไม่ต้องใช้ก็ได้ แล้วเราก็เอ่ยขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีในที่ดินของเรานั่นแหละเปิดทางให้ดวงวิญญาณที่เราเรียกได้เข้ามารับ เช่นเครื่องเซ่น นะสำคัญสถานที่นั้นนั้นต้อง พ้นชายคาบ้านเรามาก่อนก็คือ ไม่ให้อยู่ใต้หลังคาไม่ให้อยู่ใต้ร่มไม้คืออยู่ใน ยิ่งในที่โล่งยิ่งดีแต่อยู่ในพื้นที่บ้านของเรา หลังจากจุดธูปเสร็จนะเราก็เอ่ย กับเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละอันนี้เป็นถ้อยคำนะไม่ใช่วิชาอาคมหรือไม่ใช่ตามพิธีกรรมนะแต่เป็นถ้อยคำบอกกล่าวนะก็จะประมาณว่า แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย เจ้าที่เจ้าฐานผู้กกผู้เขาผู้เฝ้าเบิ่งแง่งมองนี้มื้อนี้วันนี้เป็นมือปล่อยผีให้มารับข้าวสากโอกาสนี้ผู้ข้าขออนุญาตแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางขอให้เปิดทางให้ดวงวิญญาณของ ของใครล่ะของคนที่เล่ามานะ เราจะเรียกใครมาบ้างเราก็เอ่ยชื่อไปให้ครบนะทั้งชื่อทั้งนามสกุล ชื่อจริงนามสกุลจริงนะวันเดือนปีเกิดไม่ต้องเอาแค่ชื่อกับนามสกุลถ้าเขาเปลี่ยนชื่อก็เอาชื่อที่ล่าสุดนั่นแหละกับนามสกุลนั่นแหละมา จะเรียกมากี่คนก็เรียกได้หมดให้เอ่ยชื่อให้ครบ ส่วนมากก็จะเป็นคนใกล้ชิดเครือญาติผู้ล่วงลับประมาณนั้นนะช่วงที่เริ่มเอ่ยชื่อผู้เล่าจะเทเครื่องเซ่นก็คือตามในภาพเลยครับหงายมือนะ เทมากเทน้อยเทลงพื้นเทใส่แก้วอันนั้นก็ตามแต่สะดวกแต่วันนี้ผู้เล่าเอ่ยชื่อไปหลายคนเลยอยากจะให้ทั่วถึง ก็เลยไม่เทใส่แก้วจึงเทลงพื้นเลย เพื่อมอบแก่ทุกดวงวิญญาณที่เรียกมา และอีกนัยยะหนึ่งเชื่อกันว่า ฝากพระแม่ธรณีส่งให้ถึงและถูกตัวอันนี้ก็คือ อันนี้คือเชื่อว่าแบบนี้นะครับ และในการกระทำ แบบที่อยู่ในลักษณะนี้ อธิบายง่ายๆก็คือจุดธูปเรียกดวงวิญญาณญาติพี่น้องผู้ล่วงลับของเรามารับเครื่องเซ่นยังจุดหรือสถานที่ที่เราต้องการ หรือที่ดินของเรา แต่ก็ต้องมีการขออนุญาตจากพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อนเพื่อจะได้ไม่มีปัญหา บริบทนี้จะเป็นแบบนี้นะเราควรจะแยกแยะในแต่ละบทของพิธีการกันก่อนนะครับอันนี้คือทำในเขตที่ดินของเรานะ หรือเขตที่พักอาศัยเรานั่นแหละ ถ้าจะมีคนสงสัยว่า
บางคนเขา เอาเครื่องเซ่นวางใส่ถ้วย ชาม วางบนโต๊ะล่ะ
วางบนแท่นพิธีล่ะดวงวิญญาณจะได้รับไหม คือเราต้องแยกบริบทกันก่อนว่าการเซ่นไหว้บางพิธีการเขาไปวางหน้าศพหน้าสุสานส่วนมากเป็นพิธีในสถานที่ ที่เชื่อว่าผ่านการซื้อที่ดินตามความเชื่อของพิธีกรรมตามประเพณีแล้วจะวางตรงไหนวางยังไงเชื่อว่าดวงวิญญาณคงได้รับเครื่องเซ่นอยู่แล้วเพราะพื้นที่นั้นเสมือนประตูเชื่อมของสองโลกระหว่างกันก็คือเป็นสถานที่ของผู้ตาย ว่าง่ายๆเพราะอะไรเพราะว่าก่อนฝังลงสุสานก่อนวางอัฐิธาตุ พิธีนั้นจะเป็นแบบจำเพาะเจาะจง นะเพราะตอนฝังหรือตอนตั้งธาตุอัฐินั้นโดยมากจะมีการเลือกหรือการเสี่ยงทายมีการขออนุญาตจากพระแม่ธรณี ดังนั้นก็คือก่อนฝังก่อนวางนะแถวบ้านผู้เล่าเขาจะเรียกว่าทำการซื้อคือที่ดินตรงนี้ขอซื้อให้กับร่างนี้นะ บุคคลชื่อนี้นามสกุลนี้ เขาจะอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนั้น เขาจะทำการขออนุญาตจากพระแม่ธรณีไปแล้ว ก็เปรียบเสมือนว่าสถานที่ทั้งนั้นเป็นของเขาเป็นของร่างนั้นแต่จะไม่ใช่แบบของสาธารณะนะจะเหมือนของบุคคลนั่นแหละนะ บริบทนั้นเขาจะเป็นอย่างนั้นพอเป็นที่ของเขาเขาจะวางใส่ถ้วยใส่ชามหรือวางตรงไหนวางยังไงจะไม่มีดวงวิญญาณไหนกล้าไปแย่งอันนี้คือความเชื่อ ในแนวนี้ทางนี้นะครับ แต่บริบทที่ผู้เรากระทำนี้คือทำในที่ดินส่วนตัวซึ่งอาจมีผู้ดูแลปกปักดั้งเดิม หรือขออนุญาตจากพระแม่ธรณีให้เป็นสื่อกลาง สื่อนำส่งและการจุดธูปดอกเดียวเชื่อว่าเป็นการสื่อสารถึงดวงวิญญาณเสมือนเป็นการส่งข่าวถึงผู้ล่วงลับ ให้รับรู้จากฝั่งทางโลกของคนเป็น คนแก่สมัยโบราณเคยบอกเอาไว้ว่ากลิ่นธูปและแสงเทียน จะชี้นำทางดวงวิญญาณให้มาอย่างสถานที่นั้นๆเมื่อถูกเรียกนะ ไม่ใช่ว่าจุดธูปแล้วดวงวิญญาณจะมาเลยไม่ใช่นะเราต้องเอ่ยชื่อเขาเขาถึงจะมาถูกเขาถึงจะมาได้ ประมาณนี้นะ และก็เชื่อว่าเวลาจะมีเท่าๆกับก่อนธูปหรือเทียนจะไหม้หมด ช่วงเวลาระยะเวลาของ การสังเวยเครื่องเซ่นนะจะมีโอกาสมากน้อยนะตามปริมาณที่เหลืออยู่ของธูปหรือเทียน ในกรณีที่ การจุดเทียนด้วยนะครับหากเทียนดับกลิ่นธูปก็ยังคงเปรียบเสมือนเข็มทิศให้กับดวงวิญญาณเหล่านั้น ก็เหมือนเป็นการสื่อสารก็เหมือนเป็นสะพาน ต้นทางปลายทางอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วเครื่องเซ่นพวกนั้นคนสามารถนำมาทานได้ไหม
โดยส่วนใหญ่ของที่เซ่นผีเซ่นดวงวิญญาณเร่ร่อน ผีไม่มีญาติเขาจะไม่นิยมนำมากินนะ หรือสิ่งที่ผู้เล่ากระทำนี้ผู้เล่าไม่คิดจะนำมากินอันนี้ก็เลยทำแบบนี้นะครับ แต่ยกเว้นว่าในกรณีไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีความเชื่อของบางกลุ่มที่นำของเหล่านั้นมากินเพราะเชื่อว่าเป็นมงคลอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของพิธีกรรมนะครับอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับแนวทางของความเชื่อนั้นๆด้วยนะ ตามแถบภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่นะครับสมัยก่อนสมัยโบราณแม้แต่สมัยนี้แหละจะมีการไหว้ผีปู่ย่าตายายเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของหมู่บ้านของชุมชนนะหนึ่งปีจะมีครั้งหนึ่ง จะมีการเซ่นไหว้ บวงสรวง เชื่อว่าปู่ย่าตายายสมัยบรรพบุรุษผู้ดูแลสถานที่ปกปักรักษาหมู่บ้าน จะคอยดูแลให้ ชุมชนเหล่านั้นลูกๆหลานๆเหล่านั้นร่มเย็นเป็นสุข เขาเชื่อว่าอย่างนั้นเขาก็เลยจัดพิธีเครื่องเซ่น เครื่องบูชาเนี่ย แล้วหลังจากการเครื่องที่เหลือจากเครื่องเซ่นเช่นไก่หมูผลไม้เนี่ย อาหารบางชนิดอาหารบางชนิดเขาก็ไม่เอามาหรอกแต่ของบางอย่างเช่นไก่ต้ม หัวหมูเนี่ยจะมีการตัดแบ่ง คนละชิ้นละชิ้นละชิ้น ให้กับลูกๆหลานๆให้กับบุคคลที่ไปร่วมพิธีเพื่อส่งต่อความเป็นมงคล ให้กับบุคคลเหล่านั้นให้กับลูกๆหลานๆในชุมชนนะประมาณนี้นะครับ เอาง่ายๆก็คือเราควรดูบริบทของ แต่ละพิธีกรรมตามวาระตามโอกาสอันนั้นเราต้องแยกแยะ ตรงนี้นะครับ และการจุดธูปหนึ่งดอกจุดเทียนหนึ่งดอกในที่ดินของตัวเองบางความเชื่อบรรพบุรุษเคยบอกเอาไว้ว่านั่นเป็นการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณีเพื่อมีจุดประสงค์อาจจะขอความร่มเย็นเป็นสุขอาจจะกล่าวขอเพื่อปกป้องทรัพย์สินไม่ให้มีคนมาขโมยของ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนี่แหละ ไม่อยากให้คนมาขโมยของเราก็เชื่อว่าใครที่คิดจะมาขโมยหรือสบโอกาสเขาอาจจะเปลี่ยนใจเปลี่ยน เลยไปไม่ไม่คิดจะทำการสิ่งนั้นอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ หากที่ทำงานของเรา เราโดนกลั่นแกล้ง เราโดนเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัว ก็พูดง่ายๆว่าเราถูกกระทำไม่ดีนะในที่ทำงานมันก็ต้องมีทั้งถูกกันและไม่ถูกกันนั่นแหละนะอันนั้นก็ว่ากันไปนะ ท่านว่าถ้าเราอยากเอาคืนเหตุการณ์แบบนี้ก็ลักษณะเหมือนแช่งนะ คล้ายๆกับแช่งนะครับ วิธีก็คือท่านว่าให้จุดธูปหนึ่งดอกไม่ต้องใช้เครื่องเซ่นก็ได้นะ หามุมเหมาะๆที่จะไม่มีคนเห็น อย่าไปจุดใต้ชายคา หรือใต้ต้นไม้ให้จุดในที่โล่ง วางเสียบบนพื้นดินนั่นแหละ ตรงนั้นจะมีศาลพระภูมิหรือไม่มีศาลพระภูมินั้นก็ไม่เกี่ยวนะครับเราแค่หา มุมเปลี่ยวๆเหมาะๆอย่าให้คนเห็น เลือกเวลาตอนหัวค่ำยิ่งดีหรือก่อน พระอาทิตย์ขึ้นก็ยิ่งดี จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเล่าความทุกข์ในใจเล่าปัญหาและอยากให้เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่กลั่นแกล้งเรา อยากให้คู่อริแพ้ภัยแบบไหนก็ระบุไป เคยมีคนทำสำเร็จมาแล้ว เขาจึงบอกต่อ แต่นั่นก็ต้องเป็นความจริงนะว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ได้กระทำเพียงเพราะอิจฉาริษยาเห็นแก่ได้อันนี้ไม่ใช่นะเพราะผลอันนั้นมันจะมาตกอยู่ที่ผู้บอกกล่าวนะต้องระวังเดี๋ยวเข้าตัวนะถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง ขอเตือนดังๆว่าอย่าลืมว่าคนไม่เห็นผีสางเทวดาอาจจะเห็นอันนี้ต้องเข้าใจนะ เราไปโกหกเขาไม่ได้ เขารู้อยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่เกิดวันอังคารนี่แช่งใครนี่โอ้โห แช่งใครหรือทำพิธีกรรมแนวๆนี้นี่ ค่อนข้างที่จะสำเร็จก่อน คนที่เกิดวันอื่น คนวันอังคารเนี่ยนะครับเอาแรงแข็ง คนพวกเนี้ยเกิดวันเนี้ยอย่าไปเผลอแช่งใครอย่าไป ว่า กล่าวใครตอนเผลอเพราะมันจะเป็นเสมือนคำสาปแช่งเอาได้ที่บอกต่อเล่าต่อกันมาเนี่ยพวกเราเชื่อว่ายังมีคนที่กระทำตามที่กล่าวมานี้แต่อาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะ ความเชื่อกับวิถีปฏิบัติหากเราใช้วิจารณญาณให้พอเหมาะพอดี เชื่ออย่างมีเหตุผล คนผู้นั้นก็ถือว่าฉลาดหลักแหลม จงเชื่ออย่างมีสติ และขอย้ำว่าเราเล่าให้ฟังไม่ได้เล่าให้เชื่อ ผู้ใดไม่เชื่อก็ขอให้ทางใครทางเขาทางเราก็จะขอบพระคุณมากๆไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านผู้เจริญแล้วก็ทำแบบนั้นกันคนมีการศึกษาเขาจะเลือกปฏิบัติในสิ่งอันควรเขาจะฉลาดในการแสดงออกนะครับ อันนี้เป็นพิธีกรรม ความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเลยนะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนำบอกเล่าสู่กันฟังสัมผัสของคนเรานี้ไม่เหมือนกันหรอกบางทีเรารู้สึกว่า ฝันเห็นผู้ล่วงลับไปแล้ว เขาอาจจะพูดบางอย่างหรือเอาขามันอาจจะมีผลบางอย่างในชีวิตเราเราเชื่อว่าแบบนั้น ได้อยู่เคยได้อยู่ร่วมกันเคยได้พึ่งพาอาศัยกัน ก็เลยนึกคลึ้มอกคลึ้มใจอยากเลี้ยง ด้วยความอารมณ์ดีเขาอาจจะมอบโชคให้เราอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง มันแล้วแต่ว่าจุดประสงค์ในการเลี้ยงการเซ่นไหว้เนี่ยมันคืออะไรนะต้องต้องดูบริบทตรงนั้นนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ